สวัสดีครับ ลูกค้า เอฟ ซี แฟนเพจดูคาร์มอเตอร์นะครับ วันนี้ วันนี้เรามีรถเคสส่งรถต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็มา confirm นะครับ ซื้อเซ็น เก้าสิบเก้า บาท คืนเงิน หนึ่งแสน บาทนะครับ วันนี้เกิดขึ้นจริงแล้วครับ เอาคันนี้เคสน้องขวัญ นะน้องขวัญออกกล้องหน่อย วันนี้เราจะไปไหนกัน
วันนี้จะไปโคราชค่ะไปปากช่องกันค่ะค่ะวันนี้
วัน วันนี้เราจะไปโคราชนะครับ โคราชไป ลูกค้าที่ที่ทักเข้ามาถูกไหมมาทางเพจนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่จอง เก้าสิบเก้า บาท จองคิวเช็ค เซ็นสัญญา เก้าสิบเก้า บาทนะครับ เรามี อันนี้สไลด์ต้องต้องคุยกันเป็นเคสเคสไปนะครับ ถ้าเคสต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยอ่าเราเราคุยกับลูกค้านะครับ แต่ว่าเรามีบริการเซ็นสัญญาฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ
ใช่
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะแต่เคสก็ไกลๆจริงๆเนี่ยแล้วเราเราจัดโปรโมชั่นเนี่ยขอคุยลูกค้านะครับ ก็มีบ้างนะครับ คันนี้นะฮะไปส่งที่ปากช่องนะครับ ก็ค่าใช้จ่ายลูกค้าช่วยทางร้านนะครับ แต่ว่าเรานำวันนี้นะครับ พิเศษเรานำเงิน
หนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาทนะครับ ไปมอบให้ลูกค้านะครับ ที่บ้านสดๆนะครับ บ้านลูกค้าอยู่ที่ปากช่องใช่ไหม
ใช่ค่ะอยู่อำเภอปาก
อ่ะ เรามาดูรถกันนะครับ ก่อนส่งมอบเรามีการตรวจสภาพรถเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ตรวจเช็คเรียบร้อยระบบไฟนะครับ ยางนะครับรถเทรลเลอร์นะพี่ตามมาด้วยไหมครับอ๋อไม่ได้มาเนาะครับ ก็มีอันนี้เรากำลังนำรถขึ้นนะครับ สไลด์นะครับ เพื่อนำไปส่งที่บ้านลูกค้า เราจะไม่ขับเอานะครับ เพราะว่าหนึ่ง save ตัวรถลูกค้าด้วยตัวตัวรถนะครับ ก็ ไปถึงลูกค้าจะได้รับรถใหม่ๆเลยนะครับ พร้อมเงินพร้อมเงินหนึ่งแสนบาทนะครับนะครับ ลูกค้าเพื่อนๆนะครับแฟนเพจดูคาร์มอเตอร์มา ก่อนไปส่งรถนะครับ เรามีการเช็คอันนี้นะครับ เราเช็คมาดูรายการรถนะครับ ภายนอกโดยรวมเราเราสำรวจตรวจเรียบร้อยนะครับ ระบบไฟนะครับ เดี๋ยวพี่พี่เทเลอร์สตาร์ทรถนะครับ แป๊บหนึ่งนะ น่าเกือบนะฮะก่อนสตาร์ทรถเกียร์ manual เนี่ยต้องดูรถ ต้องดูเกียร์ดีๆนะ เกือบเกือบ <laughs> นะ เราต้องปลดเกียร์ว่างก่อนนะครับ อ่า อ้าวน้องมุกเอามาดูระบบไฟนะครับ อ่าเริ่มต้นเริ่มต้นไฟเรือนหน้าไมล์ไม่มีอะไรแจ้งเตือนผิดปกตินะครับ อันนี้ไฟเบรกมือนะครับ เปิดประตู เครื่องเสียงเครื่องเสียง โอเคใช้ได้นะ อ่าน้องมุกเอาพัดลมเดี๋ยว อ่าแอร์ใช้ได้นะครับแอร์เย็นจนหนาวเลยครับอ่าคอมเพรสเซอร์ทำงานปกตินะครับ จอทำงานนะมุกจอมาเห็นไหมอ่าจอทำงานนะครับ อ่าเดี๋ยวนะ จอใช้ได้นะครับอ่าไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว ไฟผ่ามา อ่าไปดูข้างหน้าสิข้างหน้าน้องมุกสำรวจไฟให้ลูกค้าดูนะครับก่อนส่งมอบ เคสต่างจังหวัดนี่เราต้องย้ำเลยนะครับว่าเราต้องเช็คความพร้อมของรถให้เรียบร้อยนะครับก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ ติดไหม เดี๋ยวไฟหน้าไฟหน้าไฟหน้ากันอ่า ไฟหน้านะ ไฟหน้าติดไหม ติดอ่าไฟสูง ได้นะ โอเคเอาไฟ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 ผ่าหมากไฟจะดูข้างหลังด้วยครับ ไฟเบรกไฟเบรกติดไหม ติดนะครับโอเค วันนี้นะครับทีมงานเรานะมีพี่เป๊กนะครับร่วมร่วมเดินทางนะวันนี้จะไปมอบเงินหนึ่งแสนบาทให้กับลูกค้ากับมือด้วยกันนะครับมีพี่เป๊กพี่ขวัญนะครับวันนี้ รถทีมขายพี่ขวัญนะครับขายเคสขายต่างจังหวัดนะครับแล้วก็น้องแอดมินน้องมุกนะครับจะไปส่งมอบรถที่บ้านลูกค้ากันอ้าวพวกเราไปส่งลูกค้ากันเลยนะครับไปเลย
พี่นิกพี่นิกคะถือเงินเนี่ยจะเอาไปไหนคะตั้งเยอะ
ไปเที่ยวเฮ้ยไม่ใช่นะครับขณะนี้นะฮะเรากำลังนำเงินไปมอบให้กับคุณลูกค้าชื่อคุณเมย์ประภัสสรนะครับที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะครับ มีคำถามนะแต่ไม่ได้มอบนะเพราะว่าเราจัดโปรโมชั่นซื้อรถ แถมเงินกลับบ้าน หนึ่งแสน บาทนะครับเงื่อนไขนี้นะครับต้องย้ำนะครับสำหรับลูกค้าที่โอนเงินเช็คเครดิตเก้าสิบเก้าบาทนะครับเรามีบริการเซ็นทั่วประเทศไทยนะครับเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับกับรถที่ร่วมรายการนะครับโปรโมชั่นนะครับแถมเงินสดกับ ขออภัยฮะ แถมเงินสด หนึ่งแสน บาทกลับบ้านวันรับรถ เงื่อนไขนี้เฉพาะลูกค้าที่เครดิตดีนะครับลูกค้าสำหรับลูกค้าเครดิตดีมีประวัติทางเครดิตดีนะครับ และก็ตัวรถที่ร่วมรายการกับทางบริษัทเท่านั้นนะครับผมขณะนี้เรากำลังเดินทางไปตอนนี้เราถึง จังหวัด สุรินทร์นะกำลังมุ่งหน้าเข้าจังหวัดนครราชสีมานะฮะรอติดตามบรรยากาศรับมอบเงินหนึ่งแสนสดๆกันเลยนะครับลูกค้าไปกันเลยครับ เอาละครับขณะนี้นะครับ ทีมงานของพวกเราก็เดินทางใกล้จะมาถึงบ้านคุณเมย์แล้วนะครับ เหลือระยะทางประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตร เราจะโทรบอกลูกค้าว่าเราใกล้จะถึงแล้วนะครับเอาเรามาโทรกันนะครับเบอร์นี้ใช่ไหมน้องขวัญ อ่าครับ รับสาย
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับคุณเมย์ประภัสสรนะครับ
จ้า
ครับผมจากทีมงานดูคาร์มอเตอร์นะครับ
จ้า
ทีมงานขณะนี้ทีมงานเรากำลังใกล้จะถึงเลยครับประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรนะครับจะนำรถยนต์ไปมอบให้แล้วก็พร้อมเงิน หนึ่งแสน บาทนะครับ
จ้า
ตื่นเต้นไหมครับคุณพี่
ไอ้เต้นเต้นไหม
ตื่นเต้น
มันก็นิดนึง
ฮัลโหลฮัลโหลพี่
จ้าจ้าจ้า
ครับตื่นเต้นไหมพี่ได้รับเงินแสนด้วยได้รับรถด้วย
จ้า
<laughs> ครับผมเดี๋ยวทีมงานเรากำลังใกล้จะถึงนะครับเราเรากำลังจะเตรียมตอนนี้รถใกล้จะถึงแล้วแหละแต่ว่าตัวรถอีกคันที่สองคณะทีมงานเราเนี่ยนั่งขี่รถตามกันไปรถอาจจะถึงก่อนประมาณสักสิบนาทีนี่แหละครับใกล้ๆกัน
ถึง อ๋อได้ได้ค่ะ
ครับ ส่งมอบตามพิกัด
เออ
ครับ
ถ้าเราส่งมอบนี่ส่งมอบที่ไหนคะ
เอ่อที่คุณเมย์สะดวกเลยครับว่าที่ไหนก็ได้เลยครับผม
อ่า
ครับคุณลูกค้าเอ่อคุณเมย์สะดวกที่ที่บ้านหรือว่าที่ทำงานหรือว่าที่ที่ร้านครับ
ส่ง ที่ที่ที่ ถ้าที่บ้านเนาะ เอาที่บ้านดีกว่า
ได้ ได้งั้นเจอกันที่บ้านนะครับคุณเมย์เดี๋ยวทีมงานเหลือประมาณ แปดสิบเก้าสิบ กิโลเมตรก็จะถึงบ้านแล้วครับน่าจะไม่นานนะครับ
จ้าค่ะ
ครับครับผมเจอกันที่บ้านนะครับคุณเมย์
จ้าจ้าจ้า
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
แล้วแล้วเราก็เดินทางมาถึง สถานที่ รับรถกับลูกค้าแล้วครับ ก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับ ลูกค้านัดส่งมอบรถที่สุสาน นะครับ สุสาน อำเภอปากช่องใช่ไหมเออณตอนนี้เรายังหาลูกค้าไม่เจอเลยครับ นะฮะ ก่อนตอนเราเดินทางนะฮะเราก็ยังแซวลูกค้าอยู่ว่า ลูกค้าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมนะครับตอนนี้ผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมตื่นเต้นที่สุดครับว่าตื่นเต้นกับลูกค้าเพราะว่าตอนนี้เรามาอยู่ทางเข้าหน้าสุสานนะครับชื่อสุสานเลยนะจำไม่ได้ เออก็ตอนนี้เรารอนะครับเพื่อนัดเจอลูกค้านะครับเรามาติดตามชมตอน เจอลูกค้าก่อนดีกว่านะครับลูกค้าทุกคนนะฮะครับตื่นเต้นและแปลกที่สุดนะครับตั้งแต่ขายรถมานะฮะ
โทรหาลูกค้ากัน
มันคือไปทางนี้แล้วบ่ในคน
วันโทรหาลูกค้าครับ
กำลังสิโทรหา
อยู่ตรงไหนครับ โอ้กินถูกกินควัน เราลงเลยครับเดี๋ยวถ้าเทรลเลอร์มานี่เขาไม่กล้ามานะคนเดียว
จริงๆมันต้องมาทางนี้ ผมก็ว่าไปรับทางนี้เขาจะกล้ามาหรือเปล่า
อุ้ยผมมาเจอสุสานผมขนลุกฟู่เลย
ครับผม
ก็ได้เงินสุสานนี่แหละกิน
ก็เงินมีแต่เงินนะครับเนี่ย
สุสานแล้วส่ง
ครับปีเป็นปีปีละเป็นแสนหลายแสนครับผม
ครับ
แม่นบ่ครับหลายแสน
แต่แต่ แต่เขาให้ค่าดูแลนะครับตัดทั้งตัดเนี่ย
อืม
ที่เหลือเราไปเฮ็ดงานของเราไป
ครับ เขาเฮ็ดแล้วเขาคือเฮ็ดงานอื่นเสริมต่อ
ครับผม
ยังยังไม่เป็นผู้ช่วยป่ะ
นะบอก
รับอยู่ครับ ครับ
โอ้แต่ผมมาแรงๆนี่ผมรู้สึกว่าสยองนะ <laughs> ไม่เคยเข้ามาได้เลย
เออ
พี่ผมเชิญเทสรถก่อนได้ครับตรวจรถ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ครับตรวจมาเรียบร้อย
แฟนถือกันแปดสามเก้าสาม
อ้าวลูกค้าถูกหวยด้วย มุกมุกลูกค้าถูกหวยด้วย <laughs> รถเฮงรถเฮงครับ ตัวนี้เป็นวีจีเทอร์โบ
คือแปดสามเก้าสาม
เออ วันรับรถเอาไงพี่เคสของพี่มันหลับลื่น
ครับผม
ไม่มีอะไรสะดุดง่าย ตั้งแต่เส้นสัญญา
แฟนกับเป็นห่วงตัวนี้แหละแฟนแฟนมาเมื่อนี้ก็สิเที่ยว อยุธยา
ครับหาหามิซูใส่อยู่แล้วมันวะครับพี่ครับคนเคยใช้มิซูจะ
ครับผม บาดนี้หมู่หมู่เนี่ยเขาไปแค่มือเดียวสองมือบัตรประชาชนใบเดียวเขามาเลย
ครับ
เขาจะส่งรูปไปให้เซลเบิ่งอยู่
ซูมือก็ออกง่ายกันครับทุกทุกที่ออกง่ายเพราะว่าไฟแนนซ์เขาปรับโตเพราะว่าเขาเฮ็ดออนไลน์ได้ทั่วประเทศเลยครับตอนนี้
ครับผม อันนี้แม่นเต้นใหม่บ่แค่สงสัยเลย
อุ้ยผมเปิดมาได้จะพอสิบปีแล้วครับ
อ๋อ
<laughs> ตั้งแต่ปีน้ำท่วมกรุงเทพ
ครับผม
ครับตอนนั้นแหละครับเริ่มเฮ็ดเต็นท์รถมา
อันนี้เปลี่ยนใหม่ให้เบิดบ่ครับยางเลย
ครับเป็นเป็นยางผมผมมันเป็นยางที่สภาพที่มันยังโอเคอยู่นะพี่มันเพราะเขาจะเปลี่ยนในกรณีที่คือมันสึกแล้วเขาจึงเปลี่ยนนั่นสินะครับ
บ่แม่นรถตกน้ำตกหยังเนาะ
อุ้ยบ่มีครับ <laughs> คันรถตกน้ำพี่ผมพี่ผมเบิ่งตัวนี้
ครับผม
ดูช่วงข้างในครับมันจะเป็นสนิมครับอันยังเดิมๆเลยครับถ้ารถแช่น้ำมานะครับ
เงินเซลบ่
เอ้า
มาพร้อมเงิน แสดงว่ารถมีโชคเด้รถมีโชค
<laughs> มา รถโชครถนำโชคนำโชค
มากับมากับเงิน ลองไฟลงมันก็ได้ครับพี่
<laughs> เดี๋ยวเป็กถอยให้พี่มันก่อนอ่าเดี๋ยวพี่วนวนเห็นวนก่อน
ครับผม
เดี๋ยวพี่ test ระบบช่วงล่างก่อนก็ได้อ่ะเดี๋ยวให้พี่มันขับรถ test ดูก่อน
อันนี้ลองลองมึงจะได้ไหมครับ
ครับลองเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวนับเงิน เอาละครับวันนี้ก็เรามามอบเงินให้พี่เมย์นะครับ
จ้ะ จ้ะ
พร้อมรถยนต์รถไปไหนพี่เมย์
รถก็
ไป test อยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้เป็นไป
ไปทดใช่
test อยู่นะครับ
เพราะว่า
พ่อบ้านไป test อยู่นะครับเดี๋ยวมานับเงินกันก่อนนะครับขอนับเงินให้ <coughs> อ่ะพี่เมย์เด้อ
จ้ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า สี่สิบสองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า แปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อยนะครับพี่เมย์นับอีกรอบไหมครับ
ค่ะ ไม่ต้องละกำลังนับอยู่
ไม่ต้องเนาะ ครับ
นั่งหนาวอยู่ด้วยกันอยู่เนาะ
ครับ ครับก็อยู่ขั้นตอนส่งมอบรถพี่เมย์นะครับประภัสสรนะครับก็ว่าจะขออนุญาตสัมภาษณ์พี่เมย์สองประโยคครับว่าโอนเงิน
จ้ะ
เก้าสิบเก้า บาทเช็คเครดิตทั่วประเทศจริงไหมครับ
จริงค่ะ
ครับแล้วก็รับเงิน หนึ่งแสน บาท จริงไหมครับพี่เมย์อ่า
จริงค่ะ
วันนี้นะครับเราได้มาส่งมอบรถมิตซูบิชิ ไทรทันสี่ประตูนะครับที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้นำนำส่งมอบรถแล้วก็พร้อมเงินนะครับตามที่เราได้โฆษณาไว้นะครับในสื่อนะครับให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับรถที่เราแถมเงิน หนึ่งแสน เนี่ยคือรถจัดโปรโมชั่นรถล้างสต็อกของเรานะครับผมเราได้นำเงินมามอบให้พี่เมย์เป็นที่เรียบร้อยวันนี้นะครับผมขอขอถามความในใจนิดนึงครับพี่เมย์รู้สึกไงครับกับการซื้อรถคันนี้ครับ
ก็
สั้นๆครับ
จะบอกไงเว้ย
<laughs> เอาเอาเร็วเร็วไหมเร็วไหมพี่
ก็เออ
เร็วไหม
ก็เร็วอยู่นะอ่าสบายใจอยู่อะโอเค
ใช้เวลาเจ็ดวันเนาะ ครับ
จ้ะ
แล้วก็เรามีรับประกันช่วยเหลือฉุกเฉินยี่
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับกรณีกรณีเดินทางไกลเผื่อน้ำมันหมดฉุกเฉินนี้เราเราเอาเอาไว้
จ้ะ
support ให้ลูกค้านะครับเผื่อฉุกเฉินนะฮะดึกดึกดื่นดื่นนะครับแล้วก็มีการรับประกันเครื่องเกียร์ตามเงื่อนไขแพ็กเกจที่เราแถมให้ลูกค้านะครับผมครับอ่ะเราขออนุญาตส่งมอบ
จ้ะ
ค่ะ
เงิน
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตให้คุณบอก
ครับ ครับผมเอาขออนุญาตส่งมอบเงินให้พี่เมย์ก่อนนะอ่ะถ่ายรูปครับ
หนึ่งแสนบาทนะครับ
เอาละครับผมเพื่อนๆลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้นะฮะเราเสร็จภารกิจส่งมอบรถทางลูกค้าเรียบร้อยคุณเมย์นะครับเจ้าของรถแล้วก็พี่พรหมนะครับวันนี้นะครับทางผมและทีมงานขออนุญาตลาพี่เมย์พี่พรหมนะครับครับผมขอให้รถเฮงๆโชคหมานนะครับเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ
ครับ
ครับ
อันนี้ผู้จัดการเอง